สวัสดีนักเรียนชั้น ป.สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาทำการบ้านภาษาอังกฤษนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะในตอนที่ สาม กับ สี่ นะคะ ก่อนอื่นเขียนชื่อและวันที่ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะวันนี้นะคะตอนที่ สาม กับตอนที่ สี่ นะคะ จะเป็นทักษะเกี่ยวกับการฟังนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนฟังนะคะว่าเขาเนี่ยพูดว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ให้นำคำศัพท์เนี่ยนะคะ ไปเติมนะคะให้ตรงกับที่เขาพูดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะว่าเขาเนี่ยนะคะ วิธีการพูดนะคะหรือสำเนียงของเจ้าของภาษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ ว่าคุณครูให้คำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูในตอนที่ สาม นะคะเขาบอกว่าให้เรียนฟังแล้วก็นำคำศัพท์เนี่ยนะคะ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก่อนจะไปฟังคลิปเสียงนะคะ เราจะมาดูก่อนนะคะว่าคำที่คุณครูให้มานั้นอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรบ้างนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่า bank bank แปลว่าอะไรคะธนาคารใช่ไหมคะอ่านักเรียนเขียนคำอ่านไว้ก็ได้นะคะอ่า bank แปลว่าธนาคารคำที่สองคำที่สองอ่านว่าอะไรคะคำนี้นะคะเราเคยอ่านมาแล้วนะคะ ในคำศัพท์หน้าที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้แล้วนะคะคำนี้อ่านว่า airport airport นะคะเขียนคำอ่านไว้นะคะคำที่สามนะคะคำที่สามอะไรคะอ่ะเหมือนหน้าแรกเลยค่ะคำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ rest อะไรคะ restaurant restaurant นะคะคำนี้อ่านยาวหน่อยนะคะ เขียนไว้ก็ได้นะคะ หรือบางคนจำได้แล้วไม่ต้องเขียนนะคะนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟังนะคะ ต่อมาคำที่สี่คำที่สี่อ่านว่าอะไรคะ ที่แปลว่าโรงภาพยนตร์ cinema ใช่ไหมคะ อ่านว่าอะไรคะ cinema แปลว่าโรงภาพยนตร์นะคะ cinema นะคะอ่ะทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียนลองอ่านก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ bank airport restaurant cinema นะคะ ทีนี้เราจะไปฟังนะคะคลิปเสียงนะคะ ของคนที่เขาพูดนะคะว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะ
อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูในตอนที่สี่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็เติมหมายเลขนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะต้องฟังคลิปเสียงจากคุณครูก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะทำได้ ก่อนอื่นนะคะเราจะมา ทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะว่าคำศัพท์ที่เราจะเติมเนี่ยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่า นักเรียนมาดูนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่เราจะต้องเติมนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เห็นรูปภาพไหมคะ มีลูกบอลอยู่หนึ่งลูกนะคะ กับไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตหัวลูกศรค่ะ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันใช่ไหมคะ ถ้าตรงข้ามภาษาอังกฤษนะคะ จะเรียกว่า opposite นะคะ opposite ค่ะ อ่านตามนะคะ อ่านะคะ อ่า แปลว่า ตรงข้ามนะคะ ทีนี้ข้อสอง สังเกตหัวลูกศรค่ะ แสดงว่ามันอยู่ทำไมคะ มันอยู่ข้างๆกันใช่ไหมคะ แสดงว่าคำนี้นะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าไงคะ ข้างๆนะคะ ถัดไปนะคะ จะเรียกว่า next to นะคะ next to แปลว่า แปลว่าอะไรคะ ข้างๆ หรือ ถัดจากนั่นเองนะคะ ต่อมาหมายเลขสามนะคะ หัวลูกศรมีแค่ฝั่งเดียว แสดงว่าอยู่ตรงไหนคะ ลูกบอลอยู่ ตรงไหนคะ อ่า ไม้บรรทัดใช่ไหมคะ อยู่ข้างหน้าของลูกบอลใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า in front of in front of นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ข้าง หน้านั่นเองนะคะ แสดงว่าคำศัพท์ที่เราจะมาเติมนะคะ มีทั้งหมด สามคำนะคะ คำแรกนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ opposite opposite คำที่สอง next to next to คำที่สาม in front of in front of นะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรให้นักเรียนสังเกตรูปนะคะ ทีนี้ กลับมาดูใบงานของเรานะคะ ในตอนที่สี่ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนตอนที่สาม แต่นักเรียนต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ก่อนค่ะ คำศัพท์เมื่อกี้นี้ที่เราเรียนนะคะ เขียนลงไปในช่องตรงนี้นะคะ อ่า คำแรกนะคะ คำว่า opposite นะคะ ที่เราเรียนไปนะคะ คือ แปลว่าอะไรคะ opposite แปลว่า ตรงข้ามนั่นเองนะคะ อ่า เขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ทุกคนจะต้องเขียนนะ คำที่สองนะคะ next to นะคะ next to คำที่สาม in front of in front of นะคะ อ่ะ ฟังคำอ่านของคุณครูให้ดีนะคะ นักเรียนจดเองนะคะ ครั้งนี้คุณครูไม่จดให้นะคะ คำอ่านนะ อ่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ตั้งสติดีๆนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะ พร้อมแล้วนะคะ มันจะเรียงเป็นข้อให้นักเรียนเลยนะคะ
One. The cinema is opposite the bookshop. Two. The restaurant is next to the bank. Three. The bus stop is in front of the school. Four. The supermarket is next to the bookshop.
นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาพูดเรียงทีละข้อเลยทีเนี้ย บางคนอาจจะไม่ทันนะคะ คุณครูจะให้ฟังทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งนะคะ
One. The cinema is opposite the bookshop.
เขาบอกว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง The cinema is opposite the bookshop อ่า คำว่าอะไรคะ opposite ใช่ไหมคะ อ่า เราก็เอามาใส่ค่ะ อ่ะ ทีนี้ opposite แปลว่า ตรงข้ามใช่ไหมคะ The cinema แปลว่า โรงภาพยนตร์ อ่ะ โรงภาพยนตร์เนี่ยนะคะ มันอยู่ตรงข้ามกับอะไรคะ ร้านอะไรคะ ขายหนังสือใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูรูปภาพสิคะ A B C D อยู่ตรงไหนคะ โรงหนังอยู่ไหนเอ่ย ที่อยู่ตรงข้ามกับ bookshop นี่ใช่ไหมคะ คำว่า cinema และนี่คือคำว่า bookshop ตรงข้ามนะคะ นี่นะคะ อ่ะ แสดงว่าข้อหนึ่งตรงกับข้อรูปภาพ B ใช่ไหมคะ ก็เอาหมายเลขหนึ่งไปใส่นะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ
Two. The restaurant is next to the bank.
เขาบอกว่า the restaurant is next to the bank ทีนี้นักเรียนก็หาเลยค่ะ The restaurant is next to the bank ใช่ไหมคะ อ่ะ ฟังสิคะว่า มันจะไปตรงกับอันไหนเนี่ยคำศัพท์ เราต้องหาคำศัพท์ก่อนนะคะ พอเจอแล้วเราถึงจะมาดูรูปภาพนะคะ ว่ามันควรจะไปอยู่ในรูปภาพไหนนะคะ หมายเลขใดจะต้องไปอยู่กับรูปภาพใดนะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อสามค่ะ
Three. The bus stop is in front of the school.
หมายเลขสามเขาบอกว่า The bus stop is in front of the school. The bus stop is in front of the school. นักเรียนได้ยินคำไหนเอาไปใส่เลยค่ะ แล้วถึงจะมาหานะคะ ว่าตรงกับรูปใด ต่อไป อันสุดท้ายค่ะ number four
Four. The supermarket is next to the bookshop.
ข้อสี่นะคะ เขาบอกว่า The supermarket is next to the bookshop. The supermarket is next to the bookshop. เป็นคำว่าอะไรนะคะ เอามาใส่ก่อนนะคะ เอาคำศัพท์มาใส่แล้วถึงจะไปใส่หมายเลขนะคะ ตามรูปภาพนะคะ อ่ะ คุณครูจะให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
One. The cinema is opposite the bookshop. Two. The restaurant is next to the bank. Three. The bus stop is in front of the school. Four. The supermarket is next to the bookshop.
อ่ะ จบไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะ ค่อยๆลงมือทำนะคะ ถ้าฟังไม่ทัน ก็ฟังซ้ำๆได้นะคะ